สวัสดีครับท่านผู้ชม มื้อนี้คุณตาวิถีไทย กะมาเฮ็ดกับข้าวเหมือนเดิมเนาะท่านผู้ชมเนาะแซ่บๆคือเก่ามื้อนี้ คุณตาวิถีไทยจะทำอะไรสู่กินหรือ เมนูแรกของคุณตาวิถีไทย นะก็คือ ไข่เจียวนี่แซ่บๆนะ ใส่เครื่องปรุงใส่รสดีใส่ผงชูรส ใส่ซอสแล้วก็ น้ำมันหอยนะ 2-3 อย่างแซ่บๆคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที ทอดไข่ต้องมีอันนี้จักน้อยต้องมี กระเทียมจักน้อยมันจังหอมเนาะท่านผู้ชม เมนูที่ไม่ต้องคิดอะไรมากก็คือไข่เจียวนี่ แซ่บๆนะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี นี่
เออกินได้
โอ้อยากมีน้ำมันแตกชั่วๆเนาะท่านผู้ชม
มันก็ว่าอะไรในน้ำ
มันมีน้ำมันมีน้ำ แซ่บๆ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที น้ำมันจักหน่อยบ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันจังบ่มีน้ำมัน ในกระโตเฮามันจังบ่มีน้ำมันหลายปานใด ทอดแบบแห้งๆจักน้อยว่าซั่นคุณตาวิถีไทย ทอดไข่แบบแห้งๆนี่แหละมันอร่อยเพิ่นว่า อย่าเอาน้ำมันหลายๆนะ
น้ำมัน
ทอดแบบแห้งๆนี่แหละมันแซ่บนะ
ทำไมไม่เทให้หมดเนี่ยน้ำมัน
เอาไว้แบ่งผัด
นู้นเยอะแยะน้ำมัน
นั่น
นี่ นั่น
แซ่บคุณตาวิถีไทย ทอดไข่แบบใส่น้ำมันน้อยๆมันอร่อยเพิ่นว่ามันบ่มีน้ำมันเคลือบหลาย บางคนนี่พัดนี่เลื่อมพื้นๆเนาะน้ำมัน ปิดนะ แล้วเมนูแรกของเรา
โอ้สามใบ
อาหารรสเด็ดของเราเมนูแรกก็คือ ผัดไข่ท่านผู้ชม
โอ้
อ้าวนี่ผัดบ่แม่นผัดทอด พูดผิด
สามใบ
เอาต่อไปจะเป็นเมนูที่สองนะเมนูที่สอง เอาน้ำมันเก่าเฮานี่แหละท่านผู้ชม
สามใบเท่ากับใบเดียว
เอาน้ำมันเก่าเฮานี่แหละเนาะมันแซ่บน้ำมันเก่าเฮานี่
ของหนูใบเดียวที่จะนั่ง
แซ่บๆคุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนี่ ผัดกระเทียมอันดับแรกเนาะ ผัดกระเทียม เทียมเอาใส่ลงไปนะ แซ่บๆคุณตาวิถีไทยวันนี้นะ ผัดขิง ก็เจ้าเอาไก่มาผัดขิงแต่คุณตาเอาหมูนะหมูมาผัดขิง แซ่บๆเอาใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยนะ ผัดให้มันสุกก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะผัดเนื้อให้มันสุกก่อน
ใส่เลย ใส่ขิงเลย
ใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย ผักหอมต้นหอม ใส่ขิงเข้าไป
หูหนูใส่ไปเลย
ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย นะ นี่ ผัดขิงแซ่บๆมื้อนี้คุณตาวิถีไทย
หูหนูหูหนูใส่เข้าไปเลย
เห็ดหูหนูใส่เข้าไปใส่เข้าไป แซ่บๆนะ เครื่องปรุงใส่เข้าไป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผัดก่อนผัดให้สุกก่อน
ผัดก่อนผัดให้สุกก่อนนะ มีผู้ควบคุมกุ๊กไหม มีควบคุม เชฟกระทะเหล็ก คุณตาวิถีไทยวันนี้ หมูผัดขิงน่าอร่อยน่าอร่อยมากนะใส่น้ำซุปเล็กน้อย แซ่บๆคุณตาวิถีไทย เข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกที มา ชม บ่มีดนตรีประกอบเนาะท่านผู้ชมเนาะ ต้องมีดนตรีประกอบคือกระเช้าเห็ดใช่ไหมถ้ามีดนตรีประกอบนี่มันสิผิด นะผิดกฎของ YouTube สิบอกว่า เป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์นะไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอา
ใส่น้ำไปอีกสิ
อยู่ อ่ะ
น้อยเกินไป
นะ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยใส่น้ำ น้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะให้มันมีน้ำคุกคิกคุกคิก
พอ
ให้มันมีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกคลุกคลิกเล็กน้อยนะ แล้วก็ปิดไว้ สัก 2-3 นาทีเนาะ 2-3 นาที เดี๋ยวเขาจะมาใส่เครื่องปรุง ทีนี้ในช่วงที่เรารอนะ ในช่วงที่รอไอ้นี่มัน กำลังที่จะสุกเดือดเนาะมันก็สิมี อันนี้อยู่ 3-4 รายการนะที่จะต้องเอาใส่ มีตัวนี้นะ รสดีนะมีรสดีอันดับแรก 2คือ น้ำมันหอย นะน้ำมันหอยน้ำมันหอยยี่ห้อยังก็ได้นะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เสร็จแล้วก็น้ำตาลนะน้ำตาล น้ำตาล แล้วก็ถ้ามันบกเค็มใส่ นี่ผงชูรสผงชูรสนี่ผงชูรสแซ่บๆแล้วก็มีรส ซอสปรุงรสนะ คุณตาวิถีไทย 3-4 รายการแซ่บๆนะมื้อนี้ เปลี่ยนเมนูใหม่ ก็เจ้าเอาแต่ไก่มาผัดขิงแต่คุณตาเอาหมูนะ มาผัดขิงแซ่บๆ ยังบ่ได้ปรุงรสเด้ท่านผู้ชมให้มันสุกซะก่อนนะ พวกเห็ดพวกอย่างให้มันสุก
ปรุงเลย ปรุงเลย
นี่ยูทูบเบอร์ทางข้างเพิ่นบอกว่า ปรุงเลยนะ
ผัดไปก็สุกเองอ่ะ
เดี๋ยวมันก็สุกของมันเองเนาะ เสียงรถดังขนาดท่านผู้ชมนะ
จะได้เข้าเนื้อด้วย
มีอันดับแรกคือนี่น้ำตาลแซ่บๆน้ำตาลนี่ มีนิดเดียวนะใส่ไปเลยนิดเดียว ใส่ไปเลยไม่ถึงช้อน มา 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 โอเค อ๋อ น้ำตาลนี่ใส่ช้อนเดียวพอนะโอเค ก่อนใส่ช้อนเดียวก่อนเนาะ แล้วก็รสดี รสดีก็1ช้อนนะ รสดี1ช้อน แล้วก็มีน้ำมันหอยนะน้ำมันหอย น้ำมันหอยยี่ห้ออะไรก็ได้1ช้อนนะ1ช้อน แซ่บๆคุณตาวิถีไทยวันนี้เข้าครัวทีไร ก็อร่อยทุกที แล้วก็ตามด้วยผงชูรสบางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย ผงชูรสอย่าใส่หลายๆเนาะเอาสักครึ่งช้อนเนาะครึ่งช้อนพอให้มันมีสีสันเนาะสีสัน แล้วก็ซอสฝาเขียว คุณตาวิถีไทย
ต้องซื้อด้วย
เอาบาดนี้เดี๋ยวผัด เครื่องปรุงให้มันเข้ากันก็เนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทย กลิ่นหอมออกมาฮอดข้างนอกเลยเพิ่นว่า คุณนะ เวลาอันผัดกะ กับก็อยากปิวออกนอกกระทะเนาะท่านผู้ชมเนาะ
อย่าลงมาในนี้เด้อ มันจะเหม็นคาว
รสชาติมันจะเป็นอย่างไรบ้างคุณตาวิถีไทยรสชาติของเขานี่มันก็สิออกสีอยากเผ็ดๆหวานๆนัวๆเนาะ เผ็ดๆหวานๆเค็มๆนัวๆนี่คือธรรมชาติของผัด ไอ อันนี้เนาะ เดี๋ยวคุณตาวิถีไทยซิมดูก่อนเนาะ ซิมดูก่อนซิมดูก่อน ซิมดูรสก่อนเนาะซิมดูรสก่อนอ่ะ
ไม่ต้องปิดแล้วมันเละหมดแล้ว
โอเคแหละท่านผู้ชมเอง
ไม่ต้องปิดแล้ว
เอา
จะเละหมดแล้ว
บอปิดให้มันเหมือนยูทูบเบอร์หลายๆคนที่เขาทำนะ
กี้นี่ก็ปิดไปรอบหนึ่งแล้ว
เอาเหรอเอาไม่ปิดก็ไม่ต้องปิด
พอแล้ว
ไม่ต้องปิดยูทูบเบอร์เพิ่นบอกว่าบ่ต้องปิด
จะเละหมดแล้วนะ
แบบว่า
ปรุงดูปรุงดู
ผู้สูงอายุนี่ แบบเตะเข้าโกเลยเนาะท่านผู้ชมนิ่มๆนะ
เละหมดแล้วนะ ชิมดู
ชิมแล้วชิมแล้วโอเคเลยปั๊บนะ นี่ คุณตาวิถีไทยกสิมารีวิวเห็ดแบบนี้ล่ะนี่ แซ่บๆนะ คุณตาวิถีไทยเข้าครัวทีไรก็อร่อยทุกทีนี่ มีพริกโรยหน้าได้ท่านผู้ชมเฮ้ยเห็นบอกนี่ แซ่บๆนะ มา กินข้าวแลงน้ำกันครับ หมูผัดขิง ครับใส่เห็ดหูหนูครับท่านผู้ชมแซ่บคือเก้ามือนี่ กับไข่เจียวนะที่เห็ดผ่านไปเมื่อสักครู่นี้เมนูแรกอันนี้เมนูหลัก ไข่เจียวเนี่ยเมนูเสริมนะ